ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีหัวหมากชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่สามแปดเก้าแล้วส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทราครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานี หัวหมาก ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ